สวัสดีค่ะ เอาดีๆเด้อคนละครับ
สวัสดีครับ
นะคะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะทางช่อง
ครับ
YouTube
ครับ
รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะจ๊ะ
ครับผม
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไป
ไปใส่ครับ
ตามติดนะคะ พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น ห้า ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว เพราะว่ามีคุณผู้ชมรอดูพัฒนาการต้องเรียกว่าเป็นพัฒนาการ รอดูการตรวจเช็คซ่อมบำรุงนะคะ ของทีมช่างบางนาแทรคเตอร์ของเรานะคะ
ครับ
ว่า พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ ทำออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจะออกมาเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงซ่อมของบางนาแทรคเตอร์เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศกันนะคะ
ครับผม
นี่ขณะนี้นะคะเราก็อยู่ในโรงซ่อมของบริษัทบางนาแทรคเตอร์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 นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแผนกนะคะ ตรวจเช็คซ่อมบำรุงรถให้กับคุณลูกค้านะคะ แต่ละคันที่ทำการตรวจเช็คนะคะ เรารับประกันเลยว่าเรารื้อเช็คให้อย่างละเอียดทุกจุดเลยนะครับผม
อันนี้อันนี้เราค่อยมาดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะไปไปดู
อ่าได้ได้เดี๋ยวพาดูบรรยากาศเฉยๆอู้อยู่ในโรงสีแล้วเหรอ
ร้อยห้าสิบ รุ่นห้า โดยจวดอะไรดิแล้วเขาด่ะ
ว้าว ถึงขั้นตอนการทำสีแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะให้พิธีกรฝ่ายชายนะคะ พาเราไปจวดจวดดูนะคะชึบอ่าอ่าสวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการหน่อยพี่โจ้
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ วันนี้ก็มาดูครับ วันนี้จะพามาดูยันห้องแต่งตัวของน้องๆกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ อันนี้เป็นร้อยห้าสิบรุ่นห้า
ครับผม
หลายท่านก็ ก็จะได้รับชมไปแล้วหลายๆคลิปนะครับ วันนี้ก็จะมาดูขั้นตอนการทำสีแล้วก็ขั้นตอนในการประกอบ
ครับผม
นี่นี่นี่ครับมาดู อันนี้นะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นอ่ากล่องแอร์นะครับ อันนี้เป็นกล่องแอร์ นะครับกล่องแอร์ที่เราก็จะไปประกอบตรงนู้นนะครับ เพราะว่าแอร์จะไม่ต้องมีกล่องนะครับ เราจะไม่มีแบบระบบหนวดกุ้งนะครับ ไม่มีระบบหนวดกุ้งระยุงระยางไม่ใช่นะครับ เราต้องเป็นแบบสวยสวยสวยงดงามเป็นว่าสร้าง เพื่อนเพื่อนเพื่อนเก่งนี่ต้องท่าสีใหม่มาครับโอ้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับเอาดีได้เอาดีได้ลูกสาวเจ้างามได้ ลูกสาวงามหรอ เอ้ยลูกสาวงามแล้ว เนี่ย เอามาเลยอาจารย์ เอาเดียว
อันนี้ก็ถึงขั้นตอนของการทำสีแล้วนะคะสำหรับ
ครับ
พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น ห้า ของเรานะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าโอ้สีสันเรียกได้ว่าสดใสมาก
แม่นแล้ว นี่อันนี้อันนี้แผงครับแผงแผง อันนี้แผงอันนี้คือค้อนนะครับผมเนี่ย
จ้า
ค้อนนี้ค้อนค้อนไปตียังครับผมตาม
ตีเซล
ค้อนค้อนไปตียังครับไปตีเซลครับ
สร้างบอกว่าไว้ตีเซล
ใช่เอาหัว เอาไปตีตีที่หัวเซลขาย โอ้ยบนเป็นตะคบกันแล้วนี่
นะคะอันนี้
นะครับ อันนี้
อ่า
นี่เห็นไหมครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผง อ่าเป็นแผงแผงแผงน้องอยู่ตรงไหนครับแผงน้องอันนี้ก็จะอยู่นี่ครับนี่เห็นไหมพี่น้อง นี่
อ๋อ
นะครับแผงนี้อยู่นี่นะครับเห็นไหมอันนี้ก็
อันนี้เป็นของใหม่หรือของเก่า
อันนี้ของใหม่ครับนี่อันนี้ก็จะเข้านี่เลยเห็นไหมครับมาก็จะเป็นสวยงามเห็นไหมครับพี่น้อง
ของใหม่เลยนะคะ
อันนี้คืออันนี้คือเราทำให้ใหม่นะครับ อันนี้เราทำให้ใหม่นี่เห็นไหมพี่น้อง ปุ๊บครับแล้วก็จะมีตัวยึด นี่ก็จะมีตัวยึด อันนี้จะเป็นที่เปิดประตูเป็นไหนครับเป็นไหนบอกบอกแล้วครับว่างามว่างามครับมีไหนเรียบร้อย
ครับผม แก้วแก้วแก้ว
ครับ อาจจะล่าช้าไปหน่อยนะอันนี้ต้องขอ
อภัย
อภัยคุณลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ อ่าเราเลื่อนคุณลูกค้ามาสามวันตามจริงเรากำหนดส่งให้คุณลูกค้าวันที่สิบสองนะครับแต่วันนี้วันที่สิบสามแล้วนะครับก็ยังไม่เสร็จนะเพราะว่ามันมันติดปัญหาตรงที่ว่าแกนกระบอกนะครับที่ผมมาบอกไปแล้วแกนกระบอกนี้เราไปอาร์คโคม
อือฮึ ส่งอาคมนะคะ
นะครับอันนี้ใช้เวลานานมากครับเจ็ดวัน นะครับเพราะซี่กระบอก
เพราะว่าทางร้านอาคมเอ่อคนก็ส่งส่งอากหลายเขาต้องรอคิวเนาะ
ใช่ครับ
นะคะก็ล่าช้านิดนึง
อันนี้ก็ นานหน่อยแต่ทีนี้ก็พอเข้าระบบ ประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับอยู่ในขั้นตอนในการทำสีต่างๆนี่ก็นี่ครับรวดเร็วทันใจนะครับนี่มาดูมาดูสีครับมาดูสีมาเบิงมาเบิงครับ
ค่ะ
นี่การพ่นเรียบร้อยเนี่ยเบิงครับเบิง
ค่ะ
นี่ เห็นไหมครับเปลี่ยนไปทางสวยงามนี่
อืม ครับผม
แตกต่างว่าครับแตกต่างครับตอนที่มาใหม่บอ
ใช่คนละเรื่องเลยนะคะ
นี่เห็นไหมครับ เส้นไหน น็อตตาบตาบ ตาบไหม อืม นี่ครับสีสวยสีสวยครับ
จะไปยังไงอะคุณโจ้ดิฉันจะไปยังไง
ยางยางยางมาเลยยางมาเลย พี่พี่มาดู นี่ครับนี่ทีมช่างก็กำลังทำการ ติดสติกเกอร์
แต่ว่าอันนี้ติดเป็น พี ซี สองร้อยหรอ
นะครับอันนี้ติดเป็น พี ซี สองร้อยให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับนี่อันนี้แผงนี่เราก็เจาะระบายความร้อนให้ครับนี่ ครับนี่เจาะระบายความร้อนให้เลย เย็นเย็นช้ำๆครับนี่ รับรองครับไม่มีร้อนแน่นอน ก็อันนี้ก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเบิ่งช่วงล่าง ช่วงล่างพ่นให้สวยงามนะครับ ไม้แท็ก ไม้แท็กเปลี่ยนเป็นหกสิบเซนให้คุณลูกค้านะครับ
แท็กเดิมมาเป็นความกว้างเท่าไหร่คะ
ห้าสิบเซนครับแท็กเดิมมาเป็นห้าสิบเซนนะครับ
ห้าสิบเซน นี้ก็เพิ่มขึ้นความกว้างอีกสิบเซนเนาะ
มุกกี ครับมุกกีเราก็ เปลี่ยนฟันให้เรียบร้อยแล้วก็เสริมให้นะครับนี่
อือฮึ
สวยๆครับสวยๆ สวยงามที่แล้วงามเนาะ
ใช่สวยๆนะคะสำหรับคันนี้
อย่างว่าแล้วอุปกรณ์ของน้องเขามาก็สวยอยู่แล้วครับก็มีแต่สีสันของเขาที่ยังไม่สวยอันนี้เราก็ถือว่าเราทำให้แบบเต็มร้อยกันเลยทีเดียวนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะแค่ร้อยห้าสิบนะครับทุกๆครั้งที่เราทำการซื้อขายกับคุณลูกค้านะครับก็คือจะหนักจัดเต็มให้เลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยว
นะคะ โอ้มืดมืด ใช่แล้ว
เดี๋ยวอาจารย์เด่นก็จะติดสติ๊กเกอร์ครับ ติดสติ๊กเกอร์
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ
ครับ อันนี้ก็
นะคะ
น่าจะวันนี้ประกอบ ทางขิงมันนี้มันนี้ประกอบช่องไม้น่าจะออกไปได้เนาะ ไม่ว่าทางขิง ช่องไม้ก็น่าจะออกจากจากจากร่วงสอบเลยเนาะ เป็นว่าพูดไอ้ไม่ดีอะไรที่ไหนใช่ไหม ตอนแรกๆสู้สุด
เยี่ยมไปเลยนะคะสำหรับสีสันของคันนี้เดี๋ยวต้องมีเก็บรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะคะเผื่อตรงไหนที่แบบว่าสียังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะอันนี้ทำแบบเต็มคันไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีทีมช่างนะคะคอยเช็คอีกทีหนึ่ง
นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง
แล้วก็เก็บรายละเอียดให้เนียบเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของช่วงล่าง
เห็นไหนเนี่ยไหนบอยบอ เห็นบอเห็นบอเห็นของแงบอเขาขึ้นไหนเห็นบอของแงเป็นโค้งจะเป็นได้นั่นเด้เห็นบอของแงเขาเอ
อะไรจ๊ะ นี่นะคะกรองกรองแอร์ใช่ไหม
อ เนี่ยของแงเขาเห็นแบบเขาเห็นแบบเลือดเด้ของแงเขานี่เห็นบอนี่ก็จะเป็นช่องแอร์นี่นะอันนี้ก็จะเข้านี่ครับนี่ มันจะเข้านี่ ก็จะเข้าไป ทุกอันทุกอันครับสี่สี่มันจะมีสี่รูครับนี่ก็จะเข้าไปนี่ครับแล้วก็เวลาเราเปิดเปิดสวิตช์แอร์ครับมันก็จะมีเขาจะมีไอ้ที่เปิดสวิตช์ให้ เราก็จะมาเปิดแล้วก็นี่ก็จะเป็นช่องแอร์นี่ เป็นไหนเป็นไหนสวยงามสวยงามครับ
นะคะ
ทำให้แบบสวยงามนะครับไม่ใช่ว่า
ก็เหลือแค่สี
จะเป็นแบบหนวดไม่ใช่
นะพอทำสีประกอบเก๋งเสร็จเรียบร้อยนะคะง่ายๆว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยในเรื่องของระบบสีพี่ๆทีมช่างของเราก็จะทำการ
แมน
test ระบบอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อความสมบูรณ์
ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถึงบ้านคุณลูกค้าก็เติมน้ำมันโซล่าเต็มถังแล้วก็ลุยงานได้เลย
แม่น ถูกต้องครับผม
เนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะพาอัปเดตหนึ่งร้อยห้าสิบรุ่นห้าของเรานะคะเพราะว่ามีคุณผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะค่ะโอเคเดี๋ยวทำเสร็จสรรพเรียบร้อยยังไงนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูแบบว่าตอนที่เป๊ะๆ
ใช่แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็จะให้พี่โจได้ทดลองขับให้ดูกันนะคะว่าจะรวดเร็วแรงขึ้นไหมหรือจะยังไงนะคะสำหรับรถคันนี้โอเค
ใช่แล้ว โคมัสุ
นะคะส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะให้พี่โจเป็นตัวแทนลาไปหน่อย
โคตร ครับก็สำหรับวันนี้สำหรับเจ้า พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็เป็นอันว่า
ครับผม
ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ก็ว่าได้นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับที่ไว้ใจนะครับให้บริษัทนี้น้อยเราได้ดูแล
ครับผม
นะครับก็สุดท้ายนี้กับผมรวมถึง เมื่อเมื่อกล้องสาวสวนนะครับพร้อมกับทีมช่างสีนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนให้เราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้
ขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ